สวัสดีค่ะ สวัสดีงามๆ ตามแบบฉบับสาวไทยค่ะ มื้อนี้ข้อยสิมาตอบคำถามเด้อจ้า คำถามที่หลายคนอยากรู้ หลายคนอยากรู้เรื่องจ้า รู้เรื่องหยังติ รู้เรื่องเกี่ยวกับการที่เฮาได้มีแฟนฝรั่ง แล้วก็แฟนฝรั่งข้อยลาวเฒ่าแล้ว คำถามนี้อาจจะเป็นคำถามบ่ฮิตปานใด แต่ว่าก็จี๊ดอยู่นั่นนะจ้ะ คำถามอีหยังล่ะติ เพิ่นถามข้อยว่าจั่งซี้ล่ะ อีหล่ามึงได้ผัวเฒ่า ผัวเฒ่ามึงเด้าได้บ่ ป๊าด ปัด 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 เพิ่นก็ซะแม่นอยากรู้นำเฮาเนาะจ้าเนาะ เรื่องบนเตียง เรื่องในมุ้ง เพิ่นก็ซะแม่นอยากรู้ อยากรู้อยากเห็นนำเฮา ในเมื่อเพิ่นอยากรู้อยากเห็น ข้อยก็เลยสิบอกไปเลยล่ะจ้าว่า ผัวฝรั่งเฒ่าข้อยลาวเด้าได้ตลอดแบบนอนสต็อปค่ะ บ่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงนะคะ เด้าได้ตลอดแบบนอนสต็อปค่ะ จ้า บ่ต้องห่วงว่าข้อยสิบ่ได้กินหมากอร่อย ข้อยได้กินตลอดจ้า บ่ต้องห่วงนะคะ แล้วก็คุณพี่ คุณป้า คุณน้า คุณอาที่ถาม ฝากถามคืนด้วยนะคะ ว่าที่บ้านทำการบ้านหรือเปล่าจ้า ถ้าบ่ทำก็น้ำบักพร้าวเด้อจ้า ได้ยินข่าวว่าน้ำบักพร้าวมันดี หาสู่กันกิน แต่ว่าพ่อใหญ่ข้อยลาวบ่ได้หาน้ำบักพร้าวยากจ้า เด้าได้ตลอดแบบนอนสต็อปนะคะ ขอบคุณนะคะที่ถามตอบให้แล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ